สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Spender 144HT นะครับเป็นตัวนี้นะครับ 144HT นะครับวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ การลบช่องนะครับเราจะลบได้ในโหมด Memory นะครับอย่างนี้นะครับ นี่คือ ช่องที่ 4 ช่องที่ 3ที่2นี่ครับอันนี้มันมีทั้งหมด4ช่องนะครับเนี่ยมีทั้งหมด4ช่องนะครับเราก็เลือกลบนะครับว่าเราจะ ลบช่องไหนนะครับวิธีลบมันก็ไม่ยากนะครับเรามาลบช่องพร้อมกัน ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง ให้กดอยู่2ปุ่มนะครับก็คือปุ่มล่างปุ่มนี้นะครับปุ่มล่าง แล้วก็ปุ่มอัพลูกศรขึ้นเนี่ยครับกด2ปุ่มนี้แช่ไว้แน่นๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ทำพร้อมกันนะกดแช่นะครับตัวนี้ให้มาดังแก๊กก่อนนะครับเนี่ย ให้มาดังแก๊ก แบบนี้นะครับ แป๊กอย่างนี้แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับแล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บให้ขึ้นเซลล์นี้ก็ปล่อยมือเลยนะครับทีนี้ เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับให้กด High Low นี่ครับ HL นี่ครับตัวนี้ปุ๊บ มันจะให้เราเลือกลบเห็นไหมครับกดลูกศรขึ้นนะครับ2 3 4 5เห็นไหมครับเราก็เลือกลบมา1ช่องเราจะลบช่องไหน ให้สังเกตนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ลูก ช่องที่2เห็นไหมครับเห็นสามเหลี่ยมไหมครับนี่เห็นไหมสามเหลี่ยมใต้เลข1เห็นไหมครับก็คือหมายว่าอันนี้คือช่องเราถูกบันทึกแล้วนะครับปุ๊บกดมาอีกเห็นไหมครับช่องที่5มันไม่มีสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ช่องที่4มีสามเหลี่ยมเห็นไหมครับคือถ้ามีสามเหลี่ยมคือหมายความว่าช่องมันถูกบันทึกนะครับใน4ช่องนี้เราจะลบช่องไหนนะครับก็ได้นะครับผมจะ ลบเป็นช่องที่2ก็แล้วกันนะครับเป็นช่องที่2นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กด PTT 1ทีครับ ปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดHL 1ทีครับปุ๊บ มันขึ้นไข่ปลาแบบนี้มานะครับขึ้นไข่ปลาแบบนี้มาให้กด PTT ไป1ทีครับปุ๊บ ขึ้น N เห็นไหมครับ N ก็คือหมายความว่าการลบมันเรียบร้อยนะครับก็คือช่องที่2ถูกลบไปแล้วนะครับถ้าเราจะลบช่องอื่นอีกนะครับให้กดต่อนะครับนี่ครับปุ๊บเห็นไหมครับช่องที่3อันนี้ ลบแค่ช่องที่2พอนะครับเสร็จแล้วก็ ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมา ทีนี้เรามากดลูกศรขึ้นว่ามีเลข2ไหมครับอันนี้ช่องที่1กดลูกศรขึ้นปุ๊บเป็นเลข3เลยเห็นไหมครับนี่ครับ4เห็นไหมครับ3 2ไปแล้วเห็นไหมครับมา1เลยเห็นไหมครับวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆวิธีลบช่องครับตัวนี้เป็น เครื่องทะเบียนนะครับรองรับ 136 ถึง 174 นะครับนี่ครับเล็กกระทัดรัดพอดีมือนะครับ ขนาดเท่าบัตร ATM นะครับนี่ครับให้เทียบดูนะครับ เผื่อท่านใดสนใจเล็กๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับเท่าบัตร ATM นะครับเล็กๆมีทะเบียนนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ